มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 ตึ๊บ เนี่ย เฮ้ย พอแล้ว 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 นี่ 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 กำบักใหญ่เลยมึง มึงสิไปไส
เออ ซ้ำนี่ค่อยเอา
เขียด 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 โอ้ เย้
โอ้โห เต๋าเอ้ย นี่ กินซะเดียวกันเลย เออ จะเบิ่งเหลืองๆ ไหมพี่น้อง เอาเด้อ สาม สอง หนึ่ง มับเขาให้
โอ้
หวานกี่หลอกหวานดิ
แม่ง
ดำหมด
Madthan Channel
หลีคือเลยเจ้านี่ นี่ ครับ เนี่ยครับ สิเปิดรายการมาซ่าน เอาครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับผม มื้อนี้เราอยู่กับมาดถานหากิน EP ที่ 7 นะครับผม มื้อนี้ฝนมันตก ฝนมันตก ก็เลยแบบสัญชาตญาณการเป็นเซียนนะ อยากล่า อยากล่า ก็เลยออกมาหาอีกะปูนะครับผม พอดีจักสิหาอีหยัง ใส่เบ็ดก็ใส่ดูแล้วนะ ก็เลยออกมาหากะปูนะครับผม พอดีอยากพร้อม อยากนำ อยากจี่แบบฮ้อนๆ นะ คือสิคักนะครับผม ตอนนี้ก็มีผมคนเดียวนะครับ ก็คือตอนนี้ก็ช่วงแลงๆ ผมก็เลยมาหาผู้เดียวก่อน ช่วงค่ำผมจั่งสิเข้าไปหาเซียนปีนะครับผม จั่งสิไปล่าแถวทางพุ้นนำนะครับผม ตอนนี้ก็หาไปก่อนผู้เดียวนะครับ นี่ๆๆ เห็นบ่ สองสามตัวได้ตอนนี้ ค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะครับผม อู้ ปลาเนี่ย ปลาตัว ย่างไปก่อนครับผม รถก็มีขี่ได้แต่บ่อยากขี่ <laughs> แบบ ย้านมันรำคาญหมู่เจ้าอะนะ ก็เลยย่างเอา ก็หายากแนวมันลงนำไฮ่นาเนาะ กะปูเนาะ ไปอันตัวใดมันก็มาทางเรียบร้อย ไป ย่างต่อ นี่ ตอนนี้เฮามาฮอดเถียงที่เฮามานอนนานะครับผม คลิปที่เฮามานอนนานะครับ นี่ เถียงเขาก็บอกว่าห้ามจับปลาเด้อพี่น้องเด้อ มาใส่เลยแถวนี้นะ บ่ได้จับปลาครับผม ผมมาจับปู บรรยากาศยามนี้ครับผม ข้าวเขียวแล้วครับ บรรยากาศกลางเดือนกันยา มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว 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 จึ๊บ เนี่ย เรียบร้อย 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 เอาผู้เดียวถ่ายยากนะจักหน่อยนะครับ ไป ลงไป บ่มีบ่วะ ครับ ย่างต่อ ย่างต่อ เดี๋ยวสิย่างไปฮอดหม่องนาที่เฮามาตัดหญ้าข้าวนะครับ แต่ห่างจากหม่องเถียงอะที่เฮามานอนนี่ประมาณ 300-400 เมตรนะครับ โอ้ย เสียงกาก็ได้ คือ โอ้ มื้อนี้ฝนตกหนักแฮงพี่น้อง ตกตั้งแต่บ่ายเนาะ เช้าหว่าง 4 โมงนี่คือ ก็เลยออกมาหากินก่อนนะวะ เสี้ยน เสี้ยน พอดีอยากกะปูครับ เฮ้ย พอแล้ว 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 นี่ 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 กำบักใหญ่เลยมึง มึงสิไปไสลูกพี่ นี่ครับ อุ้ย เฮ้ย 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 มันย่อแล้ว เอ้ย มันยกกำแล้ว มันย่อว่าซั่น ขึ้นมา ขึ้นมาพี่ นี่พี่น้อง ไปไหน ตัวบักใหญ่เลยครับ ต่อกัน มาผู้เดียวลำบากตัว ไป ลงไป แมวพี่น้อง เบิ่ง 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 ได้การวะ ไปครับ บ่ต้องหนีบ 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 หนีบไปเลย เนี่ย ลุยต่อครับ
ไปไหนจะไปเอาวันอังคารไหนล่ะไหวไป
ครับผม ครับผมรอบค่ำครับผม
บอกคอยฝันมาแล้วหรือไปกินคอยอย่างเดียวแล้ววันอังคารก็ได้
ผมมาหา เซียนปีเซียนปีครับ
ไปครับผม
วันนี้เขาจะไปไม้ใส่ครับ
ให้สควอตมาเอาอยู่บ่
ปะหางครับ
ไม่เป็นจะมีบ่ลูกพี่
บ่จักกันครับบ่ออกบ้านนะครับ ปกติแล้ว
โอ้คือเหรอครับไปไป แต่งตัวไป
จะอยากก็นั่งหาเขาเลยเด้อ
ทางนี้ เซียนเต๋าครับเซียนดาบ
ว่าหน่อยก็มาถือสควอตไม่กินนี่แหละ เจ้ามานำมื้อนี้จำอยู่
เอาบ่เห็นหุงมาต่อ เดี๋ยวไป เห็นดอกเดี๋ยวไปพอกันผุนบัด ไปลาผุน
คนเฮ็ดงานอยู่สวน
เออ
คือได้ล่ะ
โอ้คนสวนแมงไง
คือเลย
แต่ละคน
เอามาครับ
โมเดี๋ยวใครให้ได้ให้เดี๋ยวบูด มันบูคัก
ด้วย
เอา ไอ้ลุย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 มื้อนี้
ครับผมกำลังเดินทางครับ
บ่ได้บ่นี่
ไปมันออกก่อนตัวมันนี่ไป ตั้งเดียวกันหมดเลย
เดี๋ยวไปเจอกันครับ กำลังขี่รถหาเรื่อยๆครับ
อยู่วะอยู่วะ
ฮะ
อยู่วะ
อยู่ มันใช้มีขายเลยตามหาเหรอ โอเค
เออซ้ำเนี่ยค่อยเอา
เครียดเครียดเครียด กดถ่ายบ่นี่นะบ่
ถ่ายนี่
ถ่ายอยู่บ่
ถ่ายกู
เอาไปเฮา
เป็นงานอยู่เห็นว่าก็ได้ เนี่ยครับ
โอ้
กล้องก็ได้ครับ
ไปโทษกล้องนะ
<laughs> จนเราใส่แงงแล้วจังอันถ่ายได้ครับผม
เขาหลังบ้านเขาหลังบ้าน โอ้ เย้ เหี้ยจับบ่อยู่อ่ะ เอาหุ่นไม่ใช่เดี๋ยวพี่
จักว่าไปฝายทางนี้
อะไรก่อน
ย่างรอหน้ากูก่อน
โอ้ ประมาณครับพี่น้อง บ่ต้องถือว่าเพื่อน ครับ โอ้ย ไปเยก โอ้ยกูเจ็บคอแม่ง ไหน ตัวกูบอก
ต้องมาเทื่อแรกเลยครับนี่ ผมหมายถ ผมว่าห้องออกหวานเธอแหละ
เอาเลยเอาเลย
ไว้
อายุ จับยังไงมันอยู่เวียงรู้ครับเนี่ยเอา เจ้าเอาวะเนี่ยมือมีช่อง ดูมีคอน่ะ เราก็แว่หลังมือ ตัวใหญ่เงี้ยสิ
ไหนไหนโซ่ดู
สิรุดเมื่อนะ
เห็นดูดิ
เห็น
นี่ เห็นเราจับแล้วอ่ะจับบ่เก่งเลยอย่างนี้ จับอย่างอื่นคืออยู่
แบตเหลือเครื่องอะไรนี่
โอ้ยมันผลอยู่
เอ้ยผางทำนี่ กลัวไปเด้
โอ้ยอย่างนั้นคนมีไฟ
เฮ้ยเรีย
ไม่ยัง
รุดป่ะ ยังวะ เหยียดรุด
ตัวนึงบ่
เออ ใส่ ตัวบุญญาลงยังจบวะ
อ้วนมันโหดกูอีกเด้
ตรงไทยยังมือลง ไอ้ลง
<laughs>
โอ้ยมาแล้วมาแล้วโลกนี้มือเลย ว่าเป็นตลาด นี่มั้ มันก็เป็นตลาดได้ไปเลย
อันนี้
พี่หนามบ่ใส่เบ็ดเบอร์นึง
นี่แล้ว มันนี่ปรากฏเป็นอะไร
มันก็ตกนะ
ความต้มปลากด แยกปลาหนัง
พอยังเอาแมงก็คือมิดเนาะ ช่วงเมื่อกี้คนหลายปล่อย 3-4 ตัว <laughs> โอ้ บอกไม่แล้วเขาบ่เป็นเซียนแล้วเขาเป็นคนทำมาหากิน <laughs> คนหากินซื่อ บอกกันว่าสิมาหยังเกาะว่าสิมาไต่กับปู
วู้
กบบ่
ยังวะ ครบแล้ว
บ่หันมันบ่หันมัน
ว่านเลยอะ
โอ้ยโดนจะไปสิไปหันเว้ย
ว่ามันจะบอกเจ้าคบเขียดตั้งไหนล่ะ
โอ้ยลงไปแล้ว
บอกเขียดไหม
เขียดใส่
เห็นเขียดได้เมื่อกี้นี่เขียดอยู่ข้างซ้ายละเงี้ยเลย เงี้ยมันจะกบ
ลงไปหยังวะ
นู้นหน้าหนามาจัดบลงเลย หก ยังงูต่อขากู เพียง เนี่ยไอ้บ่อยใช่เด็ก นี่แม่งมั่ว
เขาลักใส่เอียงกันเหรอ
เงี้ยปรากฏ
แนมมึงแนมมึง
เขาลักใส่เขาก็ลักยามมานี่
เออเขาลักยามเขาลักยามลักยาม
<laughs> เนาะบ่บวงหนาว
บัว
<laughs> เอาให้ได้เสร็จกูได้มึง
เอาหนีมาตบเงี้ย บ่มีวะ มาเลยครับนี่เขากำลังไปอีกหม่อง นึงครับ เพราะแถวนี้เขียดก็มีครับแต่มันหน่อย มันโตหน่อยนะครับ อันที่ว่าอยู่นี่ก็เซียนเต๋าฟ้าคนรอเนี่ยเด้อครับผม นี่คือเซียนปี ตอนนี้เราอยู่ลุ่มแม่น้ำบันตะเดียวนะครับ ตอนนี้เรากำลังสิไปหมาย ตอนนี้ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็มากำลังขี่รถไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ไม่ได้นะครับ เขียดเนี่ยครับ มันหายากมากๆครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเขานอนอยู่บ้านนะครับ มีแต่พวกผีบ้าเลยนะครับมาลอง ฝนตกลิ่นๆเป็นแต่นอนกอดหมอนข้างอย่างเงี้ยนะครับ สมัยนี้ คุมื้อนี้ฝากถึงวัยรุ่นนำบ้านเด้อครับ อันเบิ่งยูทูบดีๆก็เบิ่งช่องพวกผมเด้อ คนเบิ่งแล้วบ่มี
มีอยู่คนติดตามเขามีอยู่เนาะ
อ๋อ พวกผมเฮ็ดไปโดยใจชอบธรรมนะครับ
อยากเขาเลย
มันบ่มีหยังมากมายครับ ของพวกนี้ ผมอยาก ให้พวกวัยรุ่นขึ้นใหม่ เซาแต่งตัวเมกาซะครับ ให้มาหากินจั่งซี้เด้อครับ มันจะมีความสุขกว่าที่สิถือมีดถือพร้าไล่ฟันกันเด้อครับ ผมฝากไว้เด้อครับนี่ ผมก็ บ่มียศบ่มีหยังนะครับ บอกไว้เนี่ย ผมฝากบอกไว้ซื่อ หนึ่งในนั้นกับผมมันคือกันล่ะครับ <laughs> ไปแล้วครับ ไปแบบตอน
เตาเตาเตา เตา เออเฮ้ยเป็นไงแม่งเนาะ แต่ เตากำลงอย่างนี้ลูกพี่ ต่อต่อต่อเฮา โอ้โห แม่งเอ้ย อันนี้น่ะตัวหนึงอ่ะ
นี่นะเห็นป่ะนะ
ไอ้เจ้า
เห็นป่ะนะ
กูเองกูเอง
โอ้โหแม่งเต็มหนาวเลยสิ
โคตรแม่งเอ้ยมาเลยอ่ะ บ่มานะฮะมันคักพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาหาเตะกับปูกับปูยังบ่มีพอตัวอยู่ ประเด็นขี่มานี่ยังบ่รู้จักทางอยู่จักสิไปสิเด้ โอ้ สิแล้วคักว่า ครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาทางเก่ากำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับผมพอแล้วมื้อนี้ บ่หมานครับว่าสิมาไต่กับปูนี่ บ่มีเลยกับปู แม่นบ่ ไปแล้วโอ้ มึงแน่
หน่อย
หาเธอเอาน้ำ โอ้ เจ็บตัว
นี่อะไรเนี่ย
ทำตัวทำตัว
โอ้มันขี่เนี่ย
รบมือนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ไม่หายไปนี่
ใช่
14 ตัว
ไหน
14 ตัว 4
มันเป็นยามมันมันเป็นยามมันธรรมดาล่ะ เห็นอยู่แล้วพี่น้องนี่
โอ้ย
มันก็ได้ออมหนึ่งอยู่แล้วก็กระปูครับผม เดี๋ยวเฮ็ดให้กินกันครับ
อิหยังนี่ครับนี่
จี้เขาจี้แล้วครับนี่
เว้ยผมนึกว่าปั่นเขาว่าแม่นตอนนี้ มาครับมาเบิ่งครัวครับเขาอิหยังกิน จีเขากันครับโอ้บ่เห็นฮอดหน้า
นี่เหรอ โอ้
พี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง
มันบอกเป็นอะไรเลยพี่เด็ก
มันเห็นบ่ มึงไงนะ มันเอาเข้าไปเป็นผีเลยพี่
เว้ยไฟลวกกล่องละ คุณนะเอฟเฟกต์
เดี๋ยวซิมให้เบิ่งไปซิมให้เบิ่ง ออม เซฟปอน กู
หวานที่หลอกหวานดิ
แม่ง
ดำหมด มันหย่อนแสงไหม
ปาดป่ะ
มันแสบแห้งวะครับ
เอาไปเทถิ่ม เอาไปเทถิ่มไป เทถิ่มไม่ถิ่มไม่ถิ่ม
ฟาดเอ็มฟาดเอ็ม
ฮะ
ฟันหัวเลย
แต่ว่า
เขาเลยล่ะ
แต่ตายกูคือเก่าไว้เด้
จังไหน
เผ็ดน้ำมันแบบขึ้นดังกันไหม
เผ็ดอีกแล้ว ห่วย
เอาไม่ดี แต่ว่ารสชาติอะใส่เลย
โอ้ โอ้ โอ้
มีหลายอันนะครับ นะอย่างไม่อิ่มป่ะ
โอ้ยมันสิติดใจแล้วมันสิบ่พอกันกินแบบนี้
คำบอก นี่นี่นี่เบิ่งนี่นี่ นี่
บ่เห็นหน้ามืดๆซะล่ะ
โอ้
หน้าบ่แจ้งจักเม็ดเด้เดี๋ยวนี้ นี่ครับคือบัวที่เราลวกไว้สีดำ
เอาตามแม่พี่เอามา
กูที่ดำ
เอาเจ้าตัว
เออพี่น้อง
ปูเมีย เดี๋ยวบีมือเจ้าเบิ่งกันนะ
ใส่กระเทียมบ่เนี่ย
รีตั้งที่บาร์เลย
ฮะ
ใส่ตำยังบ่ใส่
ยังก่อนนะ
ใส่
ดีดี เจ็บเตา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปาดวะ เจ้าเบิ่งมัน ปาดดิโห
ยังมันอยู่ใน
สุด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  ผู้ขี่ นะ พอดีอยู่อัน โอ้ยผมเอามาให้อยู่ข้างนอกเจ้าก็ บ่เอาเนาะบัดนี้
เอาดีใครเนี่ยนะ
มันต้องขูดเด้หรือพี่
โอ้รุ่น
ขี่ไปใช้คือสิบ่มีสัวตรงนี้
เปียง
รถดี
วันน้ำปลามาให้แน่นะ
เตาน้ำปลาออกบ่ล่ะ
เปิด
อ๋อ ได้แล้วบ่น้ำปลาได้แล้วบ่
ใส่ใครบ่
ใส่ใครเลย คน
นะครับทางนี้กำลังเฮ็ด ตำยังเกาะ
ตำสายบัวครับผม
เจ้าตำตั้งแต่บ่ค่อยนั่งนี่นี่
นั่งรถ
เป็ดกล่องก็สิเบิดแล้ว
จักเลี้ยว กูหลวงแล้วบ่เคยเห็น
บ่ได้ตำสดมาสิหยาบได้เพียน
มันสิกรอบบ่แม่นมันสิออกกรอบ
ผมบ่ทราบ
ไอ้นี่กูเห็นแต่เขาตำ
ยาไม่ได้
ผมบ่ทราบ อยู่บ่นี่แล้วเขาสิฮู้ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็น เฮ้ยมันเฮ็ดได้เบิดแหละครับพี่น้อง <laughs> เด้ แม่นกินสุกดีกว่ากินดิบยามนี้นะ
เดี๋ยวบัวติดโควิดมา
ป๊าดว่ะ ติดใจกับมันแฮงเอา สุดๆๆ
ใช่บักนาวบ่นี่วะ
เอาก็ตำคือปกติล่ะเพี้ยน
แม่นสุดบ่
เอา
เออคันบ่มีบักนาวก็บ่มีสมนี่ว่าเนาะ
เจ้าคิดอีหยังอยู่นี่ บักนาวต้องลวก สีเฮิมๆมันจังสิหวาน
ซิมมานี่
เอามึงใส่บักนาวซะบ่ มึงบ้า
ลองเบิ่งก่อน
บ่
มันต้องตำใส่กับข้าวปุ้น
ตำใส่เบิ่มกันโดยมันบ่มีแล้ว
กูว่ามันต้องบ่ใส่หลาย
เออกูเอามาหมาเว้ยว่าจะมาลวกเส้นใส่
กูว่าอยู่ คือ
บ่ลวก บ่ บ่ทันแล้วหรือสิใส่หรือสิลวกบ่วะ
บ่ จังลวกจังเอามาผสมกันดอก
หม้อข้านั่นอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้ไอ้เหี้ยมันคือเป็นอกลวก
น้ำบัวน้ำบัว กูได้ดิ
มันต้องตำสดมันจัง
ซิม
ผม ชิมกันเลยเดี๋ยวหันหน้าใส่ไฟก่อน จักมาจักไปให้ผมชิม ตักหลายแฮะ
ชิมที
เฮ้ย นี่นี่นี่เนี่ย
จืดปะ เข้ม
จับน้ำเอา
มันจืดหรือมันเค็มสรุป
จับน้ำเอา
นิดนึง
น้ำมันอันนั้นเนี่ยอันเอียงวะ
เกี่ยวมาใส่นี้
บักนาวตัวมันเอาใส่บักนาวเหรอ
ว่ามันไม่ได้เปรี้ยวเลย
หึ
มันออก จืดๆเข้มๆนิดนึงเข้ม
อะไร อะไรของมึง
มึงเชื่อเล่นลิ้นเทพเจ้านี่ ป่ามาแต่ใส่เท่าไหร่นะ
บอกเป็นไง
โคตร
ยังวะ
ไม่ถึงม่วง
ไง
คัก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 ไม่นอนหน้าคนเลย
ตำสายบัวใส่มาม่า ข้าวจี่ หย่องมาม่า จี่กะปู อ่อมผักใส่เขียด
มาเด้อกินข้าว
มีเขา
พี่น้องมา ถึงเวลาแล้ว กินข้าวแลงตอน 4 ทุ่มครับ มามาเข้ามาโอ้โห
กิวได้หรอมั้ง
สูผ้าแห้งพี่น้องเอ้ยน่ากินหลายคักเนาะ มึงเจ้าเบิ่ง มาเบิ่ง หัวคำแรกเลยนี่
เฮ้ยมึงก็ใจเย็น
กูได้เขียดตัวหนึ่งบ่นี่ เห็นบ่นี่ มันไปเหลียเบิ่งด้วย นี่บ่นี่
นี่เพื่อ นี่ใครไง
ผักได้หลายมาจากกันนะ มันจังอิ่ม
เฮ้ยบักเต๋าคือว่าบาของกูเนี่ย
บ่อหยังมันนี่บ่อหยังอยู่
นี่ครับผมพี่น้องออมครับโอ้บ่เห็นพุงว่ะ นี่ออมออม
กูว่าเส้นบ่แซ่บแต่บัวแซ่บเอาแต่ดาบอกว่าเส้นแซ่บกว่านะเห็นปะกูบอกย่องไงว่ากูบอกใส่
เออใช่หลายบอกกู
อิหยัง
ขอโทษขอโทษ
ป้า
งอนซะเนาะงอนซะเนาะ เขียนให้ซะเนาะ ดื้อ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 ตะเกียงเนาะ
อันที่กินของแล้วมีแห้งมาเนี่ยผมเอาหลกด้วยเมียเฮ้ยเด้อ
แต่ต้มไก่
เราเนี่ยครับ โอ้สดบัวแถมเนี่ยนะ
โอ้ก็เห็นบัว กูถือบักพริกเต็ม
อะไร นี่นี่นี่ออมออม
แม่มึงที่จำเต็มเลย เวลาเปิดเพลงนี้นะ มันสิเรื่องนึงนึง เพลงที่มันมีวะ
ปันกูบังจัง
หืม
ว้า เฮ้ยใช่ป่ะ
อะไร เพชรด้วย เบิ่งเบิ่ง ยองมาหมามาทุก EP ครับ หืม
มึงเป็นคนบ่ายแน่เนี่ย เบิ่งดูไปดิ
เนี่ย
มองบ่นัวกับบ่นัวดิ
มันว่า
เอ้า มันก็เบิ่งมึงสิใจดิ เดาตัวนี้มี
เมียง
เออ เออเออ มีมันมีมัน โอ้โหเต่าเอ้ย เฮ้ยกินซะดีกว่า
เห็นเห็นเห็น
เดี๋ยวเอาไว้ก่อน นี่ครับพี่น้อง ตามจริงเรากินแบบหอนๆเลยมันจังติเสียบ นี่แหละจุดประสงค์ของคลิปนี้คือผมคืออยากอันนี้แหละ ผมมันคืออยากไหมผมก็เลย หาตัววะฝนมันตกพร้อมเลยเอ้ยจะเบิ่งเรื่องเหลืองไหมพี่น้อง เอาเด้อ3 2 1มับเขาให้
เป็นไงครับเป็นยังไง
บอหรอเมีย กูบอหรอก นี่คือของเสียไปบอหรอไม่เมีย ไอ้นี่ยังวะ ตำยังก็ตำสายบัว
น้องมึง
เซฟปี
เฮ้ย โอ้ยเอาเลย
เพิ่งเพิ่งเอาเป็นยังไง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาบ่วะ
เอาจี้ เช่นเต่า
มึงเก็บผ้าไหนกูเลยมั้ย
อืม โอ้มันเหลือหน่อยหนึง
มึงก่อน ช่วยผิด
ว่ามันจี้เขาเล่นเว้ย โอ้ กินของเจนดะ
อืม
มันขนาดเราอาบไข่ มันก็เลยนัว อาบแล้วแล้วบัดนี้ไข่มันเบิด <laughs> มันหมอดพุ่น มันหมอกมันเส้นเต่า
เออหอดอยู่ แล้วแต่ มันกูมันโรยเกลือแล้วกันน้ำปลาเข้าไปอีก
รสชาติที่คุณเคย อ่อมอ่อมอ่อม ครับผมเราก็กินข้าวเองเรียบร้อยแล้วนะครับมื้อนี้เราก็ ให้พี่ลีบอกอย่างสักนิดหน่อย <laughs> ถามว่ารู้สึกจังไดครับ
ว่าหยังครับ
แบบ เป็นครั้งแรกที่ออกรายการมาทัด บ่เป็นครั้งแรกของเรา เราเคยออกแล้วมาหากินตอน พวก ตึกป่าแต่เรายังบ่เคยแบบมาจักสีเทื่อนะ ก็จะให้บอกมันเป็นจั่งใดอะนะ
ก็
ความรู้สึก
มันก็เป็น เหตุการณ์ที่แปลกใหม่ครับผม ก็ผู้ใดบ่เคยลองก็อยากให้ลองนะครับ อยู่นำบ้าน คือกัน
อิหยังยังมาคือกัน <laughs> โอ้ยเว้าบ่เก่งอะนะ
ก็
ก็ยัง
อย่ามันดอก
ครับผมก็ จบลงไปแล้วครับสำหรับความโสภาในมื้อนี้ บอกเลยว่า เมื่อยแล้วก็ม่วนนะครับผมแต่มื้อนี้บ่มีเมา นะครับคือเก่าบ้านเราก็ยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็ มันมีความสวยงามอย่างที่ซ่อนไว้ในนี้ตลอดนะครับผม ก็ฝากคลิปนี้ไปถึงคนไกล ขอให้เขาเบิ่งหายคิดฮอดบ้านแล้วก็สถานการณ์โควิดก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆ นะครับผมสำหรับผมทีมงานมาดถานนะครับกับรายการหากิน EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพ้อกันใหม่ EP หน้าเฮาสิไปเฮ็ดอิหยังก็ฝากติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ